ไม่สูงค่ะไม่สูงค่ะพี่น้องเขาตั้งเสียงค่ะมื้อนี้ก็เต็มมาลงรีโมทแถวนี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เลยเครื่องใหม่มาในค่ะเนาะ อันนี้ก็เฮาได้มาลงฟอร์ดไอ้อะแดปเตอร์นี่ค่ะเนาะ Ford ตัวปี สองพันสิบเก้านี่ค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็น ตัวของลูกค้านี่ค่ะเนาะกำในก็เฮาได้มาลงโปรแกรมตัวนี้ค่ะเนาะไอ้ของลูกค้านี่ก็กดเลยค่ะเนาะ อันนี้ก็สามารถ ปลดปลดล็อกอะไรนี่ค่ะเนาะอันนี้ล็อกเลยค่ะเนาะ แล้วก็แต่มาลองสตาร์ทดูนะคะเนาะจอนจอนตีสตาร์ทเลยนะคะนะ อันนี้ได้ผู้กลางสตาร์ทเลยค่ะเนาะเป็นของลูกค้าเขาเนี่ย <laughs> อันนี้ก็สตาร์ทเลยค่ะเนาะอันนี้นะเดี๋ยวไม่ขึ้นนะครับสตาร์ทติดเลยนี่ค่ะเนาะ เอาค่ะกำในค่ะเขาได้ก็ลงโปรแกรมไอ้ตัวใหม่นะคะเนาะ ก็ได้จำกันค่ะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะคะเนาะอันนี้ได้ไปได้ลงโปรแกรมเลยค่ะนะเอาไปกำก่อนนะคะนะอันนี้เป็นเครื่องลงค่ะนะเขาได้ลงโปรแกรมกำก่อนนะเนี่ยค่ะนั่นเราจะเป็นตัวสิบจุดบลูทูธนี่ค่ะเนาะ เอาค่ะโปรแกรมค่ะเนาะ อ่าอันนี้ก็ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนะอันนี้ก็เป็นตัวกดไลน์นี่ค่ะเนาะ จอที่สตาร์ทเลยนะคะนะประตูจำกันค่ะนะอ่าสตาร์ทเลยเหมือนกันนะคะเนาะพี่น้องเขาค่ะเอาค่ะพี่น้องเขาก็เลยเผื่อสนใจใครเฮ็ดรีโมทใคร อ่ากากโซ่หายกุญแจหายกุญแจรถยนต์หายกุญแจ เพื่อนหายกุญแจบ้านหายกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หายจังได๋ก็ตักมาเลยค่ะนะ เฮ็ดเลยอ่ารถกูเมียวๆเนี่ยค่ะเนาะ เป็นรถญี่ปุ่นว่ะรถยุโรปอันนี้ก็เฮ็ดอะไรเนี่ยค่ะเนาะ พี่น้องเขาค่ะ อันนี้แต่แต่เป็นรถ อ่าทางอเมริกานะคะเนาะ